สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจของเชลซีในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้าแบบนี้กับ Blues Today นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งแนะนำรุ่นนี้เลยครับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ลองไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ที่ทำให้เราดูฟุตบอลสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีนะฮะ ใครยังไม่ได้ซื้อเอาไว้ แนะนำเลยฮะ ไปซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็เรื่องราวที่น่าสนใจเมื่อวานนี้มีหลายเรื่องเลยนะครับ มีรายงาน เรื่องของคาลัม ฮัดสันโอดอยครับ ล่าสุดกลับมามีส่วนร่วมซ้อมกับทีมในการฝึกที่คอปแฮมแล้ววันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่น เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นอกจากนี้เนี่ย เลวายโควิลครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างเป็นทางการให้กับไบรตันเมื่อคืนนี้ครับในเกมคาราบาวคัพในรอบที่สองนะครับ ส่วนผลการจับสลากฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่สามเนี่ยเดี๋ยวจะลงเตะกันในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับ เมื่อวานนี้โอ้โหจับสลากออกมานี่ไม่รู้ใครจับครับ ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับเชลซีครับโอ้มาเจอกันเร็วตั้งแต่รอบที่สามนะครับ มีเลสเตอร์เจอนิวพอร์ตครับ เวสต์แฮมเจอแบล็กเบิร์นครับ วูฟเจอลีดส์ ฟอเรสต์เจอสเปอร์ครับ แมนยูไนเต็ดเจอวิลล่า บอร์นมัธเจอเอเวอร์ตัน สเปอร์เจอดาร์บี้นะครับอ่าลิเวอร์พูลนะครับเจอดาร์บี้ขออภัย เบอร์ลี่เจอครอลลี่ทาวน์นะครับเอ่อบริสตอลเจอกับลินคอนครับ สตีฟเนตเจอชาลตัน เอ็ม เค ดอนเจอมอร์แคมป์ นิวคาสเซิลเจอพาเลสนะครับ เซาท์แฮมป์ตันเจอเวนส์เดย์ อาร์เซนอลเจอไบรตัน แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเจอจิลลิงแฮมนะครับ โอ้ทีมอย่างบริสตอล ทีมอย่างลินคอน อย่างคลอรี่นี่เชลซีไม่เจอนะครับนำไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ขณะที่มีรายงานเพิ่มเติมจากอดัมนิวสันในฟุตบอลลอนดอนครับ บอกว่าอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยส่งหนังสือรายงานเหตุการณ์ความวุ่นวายหลังเกมเชลซีสเปอร์ต่อคณะกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ครับ โดยในหนังสือเนี่ยมีใจความว่าก่อนอื่นเลยผมอยากจะขอโทษคณะกรรมการสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังเกมวันอาทิตย์ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเกี่ยวข้องหรืออยากให้เกิดขึ้นเลยในสนามฟุตบอลครับ ด้วยเหตุนี้ผมจึงยอมรับข้อกล่าวหากับการทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมแล้ว ผมอยากเข้าไปแสดงความยินดีกับลูกทีมและแฟนบอลทีมเยือน และผมก็ยังมีความรู้สึกที่แนบแน่นกับแฟนเจ้าบ้าน เนื่องจากเคยมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกัน และเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อกัน ผมจึงอยากรีบจับมือแล้วออกไปโดยเร็ว ผมเอื้อมมือไปจับมือกับทูเคิลครับ แต่เขาคว้ามือผมไว้ไม่ยอมปล่อย และด้วยความที่เขาบีบมือแน่นมาก ทำให้ผมต้องผงะถอยหลังกลับมา ผมทั้งตกใจและไม่แฮปปี้ที่การจับมือกันครั้งนี้เป็นการกระชากตัวผมกลับไปอย่างแรง ผมไม่ได้แสดงออกเกินเลยแต่อย่างใดนะครับ และรู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่ควบคุมตัวเองได้ดีในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเพราะถ้าผมตอบโต้อะไรไปมากกว่านี้สถานการณ์คงแย่ลงกว่าเดิมอย่างมากนะครับส่วนทางฝั่งของทูเคิลเองก็ส่งหนังสือรายงานเหตุการณ์หลังจากจบเกมนะครับก็มีเนื้อความที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกับคอนเต้นะครับเขาบอกว่าหลังจบเกมเนี่ยผมเดินไปหาคอนเต้เพื่อจับมือเพื่อแสดงน้ำใจนักกีฬาคอนเต้จับมือผมก็จริงครับแต่เขาไม่สบตาผมซึ่งผมพิจารณาแล้วว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นสัญญาณของการไม่ให้เกียรตินะครับดังนั้นผมจึงไม่ปล่อยมือจากตอนที่เขาพยายามจะเดินผ่านไปและบอกให้เขามองตาของผมด้วยตอนที่จับมือกันคุณคอนเต้ตอบโต้กลับมาเป็นภาษาอิตาลีและแสดงกิริยาก้าวร้าวใส่ผมผมไม่ตอบโต้ความก้าวร้าวของเขาและไม่พูดอะไรหยาบคายใส่คอนเต้เลยผมทราบดีว่าผมควรรับมือกับการกระทำของคอนเต้ด้วยวิธีที่ดีกว่านี้เช่นหาโอกาสพูดคุยเป็นการส่วนตัวผมขออภัยต่อ เอฟ เอ และคณะกรรมการมาณที่นี้ด้วยอันนี้เป็น ทางฝั่งของทั้งคอนเต้แล้วก็ทางฝั่งของโทมัสทูเคิลนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยทำสถิติวิ่งทำทางมากที่สุดใน Premier League ซีซั่นนี้ที่จำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งครับและทำสถิติวิ่งทำทางในกรอบเขตโทษสูงที่สุดเช่นกันที่สามสิบเจ็ดครั้งนะครับขณะที่ราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยทำเก้าสิบสามครั้งแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยเก้าสิบสี่ครั้งนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าตัวเลขการวิ่งทำทางที่สูงมากของไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยชี้เห็นว่าเชลซีมีปัญหาในการสร้างสรรค์เกมรุกที่โทมัสทูเคิลต้องแก้ไขประมาณว่าคงวิ่งตามช่องแล้วแต่ว่าการสร้างสรรค์เกมไม่แทงบอลตามช่องลักษณะแบบนี้นะฮะขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าคาริดูคูลิบารีเนี่ยทำสถิติจ่ายบอลทะลุลายคู่แข่งนะครับได้สูงที่สุดในจังหวะ open play ในซีซั่นนี้ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งในขณะที่มีแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเพียงคนเดียวที่จ่ายบอลผ่านตัวผู้เล่นคู่แข่งได้มากกว่าคูลิบารีโดยเทรนต์เนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบหกครั้งครับส่วนคูลิบารีสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดครั้งนะครับส่วนนักเตะที่แฟนเชลซีหลายคนงงว่าทำไมต้องซื้อมาแพงนะครับหรือว่าทำไมมีข่าวถึงขนาดค่าตัวขนาดนี้ก็แอนโทนีกอร์ดอนครับที่โดดเด่นกับเอเวอร์ตันเนี่ยแล้วก็มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะครับอ่อนกว่าโอดอยแค่สามเดือนครึ่งเลียมทูมี่บอกว่าคนสงสัยว่าทำไมเขาควรมีค่าตัวระดับหกสิบล้านปอนด์จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะว่าเลียมทูมี่พูดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะถูกต้องนะฮะส่วนข่าวซื้อขายเมื่อวานนี้ครับมีเรื่องของผู้บริหารของบาร์เซโลนาครับกำลังเข้าพบกับตัวแทนของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองโดยกองหน้ารายนี้จะย้ายไปค้าแข้งกับเชลซีนะครับอันนี้เป็นการรายงานจากเคราร์ดโรเมโรซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยบาร์ซ่าก็ลงอุ่นเครื่องกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็เป็นโอบาเมยองที่ทำประตูได้ด้วยพอทำประตูเสร็จเนี่ยแกยกมือโบกมือ ต่อแฟนบอลบาร์ซ่านะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะโบกมืออำลานะครับขณะที่โรมาโนรายงานว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและเชลซีเนี่ยมีกำหนดที่จะเปิดการเจรจารอบใหม่ ในดีลของซีเย็กครับโดยอาแจ็กซ์เนี่ยมองนักเตะเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมครับขณะเดียวกันเนี่ยก็รอให้แมนยูยื่นข้อเสนอดีลแอนโทนีซึ่งตอนนี้ซีเย็กคุยกับบอร์ดบริหารของอาแจ็กซ์ไปแล้วสองครั้งในช่วงสี่วันที่ผ่านมาครับตอนนี้ถึงเวลาที่จะเป็นการพูดคุยกันระหว่างสโมสรแล้วพูดง่ายๆว่าตอนนี้ซีเย็กไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าแอนโทนีโยกไปอยู่แมนยูเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยซีเย็กไปอยู่กับอาแจ็กซ์แน่นอนนะครับขณะที่ Evening Standard ครับรายงานว่าไลป์ซิกเนี่ยสนใจยืมตัวชาโลบาไปร่วมทีมหลังจากประสบความสำเร็จในการคว้าตัวแวนเนอร์ไปก่อนหน้านี้ครับแต่นอกจากไลป์ซิกแล้วเนี่ยมีอินเตอร์โรม่าที่ความสนใจเช่นกันแต่เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ปล่อยชาโลบาย้ายออกจากทีมก็ต่อเมื่อจะได้กองหลังรายใหม่เข้ามา ทันทีก่อนที่ตลาดปิดนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเชลซีไม่เซ็นโฟฟาน่าเนี่ยผมเชื่อว่าชาโลบาอยู่ต่อแน่ๆนะฮะส่วนเทเลกราฟครับก็รายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยพยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญายืมตัวคอนอร์กาลาเกอร์ไปร่วมทีมนะครับก็ก่อนหน้านี้นี่เมื่อวานนิวคาสเซิลไปบรรลุข้อตกลงกับอเล็กซานเดอร์อิซักกับโซซิดัตนะครับโอ้ค่าตัวเป็นสถิติสโมสรนะฮะหกสิบสี่ล้านปอนด์นะครับขณะเดียวกันลิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าเวสต์แฮมก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ต้องการยืมตัวคอนอร์กาลาเกอร์ไปร่วมทีมนะฮะหลังจากที่การเจรจากับฮันส์ฟานาเคน ดีลนี้มันไม่จบนะครับก็เลยทำให้เวสต์แฮมอาจจะหันมาหาคอนอร์กาลาเกอร์นะครับขณะที่ซาแลนิตาน่าครับทีมในเซเรียอาเนี่ยต้องการยืมตัวมิชิบาชิไปร่วมทีมแต่เชลซีจะปล่อยก็ต่อเมื่อมีดีลบังคับซื้อขาดถามว่าทำไมต้องมีครับเพราะว่าบาชูยี่เนี่ยสัญญาจะหมดปี สองพันยี่สิบสาม ถ้ายืมไปเนี่ยปั๊บหมดสัญญายืมตัวก็จะปล่อยฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีก็อยากได้เงินแบบซื้อขาดมากกว่านะฮะขณะที่เดอะสแตนดาร์ดรายงานว่าเชลซีจะไม่ล้มเลิกนะครับความพยายามที่จะคว้าตัวเวสลีย์โฟฟาน่าเพราะพวกเขาเตรียมข้อเสนอที่จะ confirm เป้าหมายหลักไว้แล้วในสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายนะครับก็ดูแล้วล่าแน่นอนครับโอบาเมยองโฟฟาน่ากอร์ดอนเนี่ยเอาแน่ขณะที่มีรายงานเหมือนกันจาก Sky Sport ครับบอกว่าเชลซีน่าจะกำลังมองหาตัวเลือกอื่นๆครับหากถ้าสมมติพลาดโฟฟาน่าจริงๆนะฮะมีชื่อของเอ็ดมอนด์ทัปโซบาครับกองหลังของเลเวอร์คูเซ่นอยู่ใน list หากตอนนี้เนี่ยกำลังหารือกันภายในสโมสรครับเพื่อขอซื้อแท็บโซบาหากดีลของโฟฟาน่าล่มจริงๆนะฮะแท็บโซบานี่ถ้าจำกันได้เคยมีข่าวมาสักปีที่แล้วนะครับแล้วก็เงียบหายไปนะครับขณะที่ลิซ่าคินเซล่ารายงานว่าสถานการณ์เชลซีในการไล่ล่าตัวแม็กควายเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นถ้าพวกเขาพลาดโฟฟาน่าเพราะตอนนี้สโมสรต้องการเซนเตอร์แบ็กรูปร่างสูงใหญ่มาเสริมทีมตามที่ทูเคิลเรียกร้องนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก Sky Sport นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเชลซีพลาดโฟฟาน่าเนี่ยไม่แน่ครับอาจจะเบนเข็มไปหาแฮร์รี่แม็กควายก็ได้แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเราได้แม็กควายมาเนี่ยค่าตัวคงไม่กระฉูดแน่นอนเพราะตอนย้ายเนี่ยแปดสิบล้านแล้วก็ในอีกมุมนึงนะฮะหลายคนอาจจะต่อต้านแฮร์รี่แม็กควายผมอยากให้มองอีกแบบหนึ่งว่าถ้าเกิดมาเป็นหลังสามเนี่ยแม็กควายอาจจะเล่นได้ก็ได้หรือในอีกมุมนึงครับ มองในอีกลักษณะหนึ่งว่าแมนยูตอนนี้ลินเดเลิฟก็เจ็บนะครับแล้วก็ตัวหลักน่าจะเป็นทางเลซานโดมาติเนสกับราฟาเอลวารานไบยี่ก็จะไปอยู่แล้วไม่มีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายแมนยูก็อาจจะไม่ปล่อยแฮร์รี่แม็กควายนะครับเพราะว่าอย่างน้อยทีมหนึ่งเนี่ยต้องมีเซนเตอร์แบ็ก สามถึงสี่ คนนะครับหรือจริงๆควรจะมีสี่คนด้วยซ้ำนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ฮะสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันนะฮะช่วงนี้ผมนี่หยุดพักผ่อนอยู่ที่หัวหินแต่ว่ากลัวเพื่อนๆจะไม่ได้รับข่าวสารกันเพราะว่าในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานี่ผมจะสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเลยเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ไปเที่ยวกันเลยฮะยาวๆหรือว่าไปทำงานกันยาวๆแล้วก็กลับมาอีกทีเนี่ยข่าวก็จะมาในช่วงเย็นๆหัวค่ำเพราะฉะนั้นรอบค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านรับฟังแบบนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วฝากด้วยสำหรับใครที่อยากจะร่วมไปทัวร์เชลซีไปดูบอลที่อังกฤษในช่วงปีใหม่เดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้เร็วๆนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ